เขานอกใจเราไปมีคนอื่น เขาคบกันยืนยาวไหมคะ ฝั่งมือที่สามยังมีสามีเก่าเกื้อกูลเพราะมีลูก มันก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยครับ ถ้าวันนี้ เอ่อ เขาไม่มีปัญหาอะไรกับเราเลย แล้วเขานอกใจเราไปไปมีคนอื่นเนี่ย มันอาจจะอยู่กันได้ไม่นานครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เขาเดินออกไปจากเราโดยที่เราเป็นความอึดอัด เป็นความน่ารำคาญใจ เป็นความ เป็นความทุกข์ใจของเขาครับ อันนี้เขาจะอยู่กันได้นานครับ เพราะเหมือนกับเขา ไปพบเจอสิ่งใหม่ที่มันเป็นความสบายใจแล้วอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีปัญหาอย่างนี้ เราไม่เคยทำให้เขาทุกข์ใจอย่างนี้มาก่อน แล้วเขาไปเนี่ย อันนี้อาจจะอยู่กันได้ไม่นาน เพราะฉะนั้นก็ เราก็ต้องดูเหตุ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเป็นวันนี้มีเรามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ผมถามหน่อยว่ามีใครจะทิ้งทองในกระเป๋าเพื่อไปหยิบหิน ก้อนหนึ่งที่มันอยู่ข้างนอกไหม ไม่มีหรอกครับ เพราะเรารู้ว่าทองมีคุณค่าถูกไหม เหมือนกันน่ะ ถ้าวันนี้มันมีความรักที่ดีอยู่ในบ้านอยู่แล้วมันมีใครจะทิ้งความรักที่ดีเพื่อจะจะไปหาความรักใหม่ที่เราไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีไหม ไม่มีหรอกครับ ถ้าเขาจะทิ้งก็เพราะความรักนี้มันไม่ได้ดีแล้วอ่ะ มันไม่ใช่ความสุขของเขาอีกแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องหันกลับมาดูเรามีส่วนเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเขานอกใจเรานอกใจหรือมีปัญหาอะไรในความสัมพันธ์เรามีส่วนกับมันเสมอครับ ไม่มากก็น้อยครับ อย่างที่ผมบอกวันนี้เขาจะอยู่กับเราก็เพราะ ความดีหรือความรักหรือการกระทำการดูแล take care เอาใจใส่ มันทำให้เขาอยากอยู่กับเรา แต่ถ้าเขาจะไปจากเราก็เพราะ ความไม่รักเช่นกัน หรือคำพูดการกระทำที่มันก่อให้เกิดความอึดอัดเช่นกัน เพราะฉะนั้นแยกให้ออกครับ ความดีก็ส่วนความดี ความไม่ดีก็ส่วนความไม่ดี ข้อบกพร่องก็ส่วนข้อบกพร่องต้องแยกให้ออก เอ้า ทำไมอ่ะ ฉันมีความดีตั้งเยอะ ทำไมเธอไม่มอง ทำไมเธอมามองแต่ข้อเสีย ก็เขาอยู่ได้ก็เพราะข้อดี เขาอยู่ไม่ได้ก็เพราะข้อเสียไง มันก็เป็นประเด็นเป็นเหตุทำให้เขาอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไขมันด้วยครับ มองหาให้เจอครับ ถ้าเรามองหามันเจอเราจะสามารถ อัปเกรดความสัมพันธ์ แล้วก็สามารถทำให้ความสัมพันธ์มันไม่มีรอยรั่ว ทำให้เราคบกันได้ยืดยาวได้มากขึ้น เป็นกำลังใจให้